เฉลยแล้วใครช่วยเรื่องเงินพิ้งกี้ สาวิกาจนได้ประกันตัว ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีครับหลังเพจดังนั้นออกมาเปิดประเด็นนางเอกตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้มยุค วาย ทู เค ซุ่มคบกันอยู่บ้านเดียวกันแล้วเล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊งโดยชาวเน็ตนะครับต่างโยงไปที่พิ้งกี้ สาวิกาและหนุ่มตุ้ยธีรภัทร์ด้านข่าวบันเทิงช่องแปดทางพิธีกรรายการนะครับออกมาเล่าที่มาของความรักตุ้ยและพิ้งกี้เคยเล่นศรีอโยธยาด้วยกันแต่เรื่องนี้ยังไม่ใช่เพราะพี่ตุ้ยนั้นยังมีเมียอยู่แต่มีเรื่องเดอะเมดที่มาเล่นด้วยกันอีกเรื่องเป็นผัวเมียกันเริ่มมีการไปสังสรรค์ปาร์ตี้เพราะเล่นหนังด้วยกันจนมีการสานสัมพันธ์ spark กันขึ้นมาช่วงที่พิ้งกี้มีปัญหาพี่ตุ้ยก็อยู่เคียงข้างตอนมรสุมช่วยเรื่องเงินประกันพิ้งกี้เป็นคู่นี้มีแต่คนเชียร์ถ้าเป็นคู่นี้เขาน่าจะชอบกันตั้งแต่เดอะเมดที่เขาเล่นเป็นผัวเมียกันแล้วแล้วทั้งคู่ก็โสดพี่ตุ้ยเขาก็เห็นพิ้งกี้ตอนนี้มีปัญหาไม่มีครอบครัวเรื่องบ้านก็โน่นนี่นั่นไม่แปลกที่จะให้พิ้งกี้มาอยู่ด้วย support กันถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่เรื่องนี้เฉลยมาแล้วรอเขามาพูดเองว่าเป็นความจริงแค่ไหนพิธีกรรายการบันเทิงกล่าว ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างครับผู้จัดการยอมพูดแล้วหลังลือสะพัดมายด์ ณภศศิริคบทายาทโบนันซ่าสงกรานต์ เรียกได้ว่าสังคมนะครับกำลังจับจ้องจับตาความสัมพันธ์เมื่อทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะครับได้ออกมาโพสต์ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่ามีคนเห็นพี่สงควงดาราสาวมอม้าแต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้แถว บี ที เอส ช่องนนทรีบ้านะแค่คนรู้จักแหละและในเวลาต่อมานะครับสาวแมท ภีรนีย์ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดไทยพร้อมกับแคปชั่นชวนสะดุดตาอย่างมากๆกับแคปชั่นที่ว่าอยากเกิดก็เปิดมาจนทำเอาหลายคนนะครับอดโยงไม่ได้ขณะที่ ไอ จี ของมายด์ ณภศศิรินะครับอดีตเน็ตไอดอลสาวชื่อดังชาวเน็ตต่างก็เข้ามาเชียร์ให้คบกันจริงๆและล่าสุดนั้นผู้จัดการของมายด์ ณภศศิรินะครับก็ได้ยอมพูดแล้วหลังลือสะพัดอดีตเน็ตไอดอลชื่อดังคบทายาทโบนันซ่าสงกรานต์ เตชะณรงค์โดยงานนี้ครับเธอนั้นได้กล่าวว่าจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องด้วยเราเองก็ไม่ค่อยได้ก้าวก่ายใน part ส่วนตัวของน้องอะไรสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตคุยกับน้องก่อนค่ะ ผู้จัดการมายด์ ณภศศิริกล่าวเปิดใจ ไปต่อกันที่ข่าวนี้ครับแอร์ ภัณฑิลาแจ้งข่าวดีโชว์ผลอัลตราซาวด์ตั้งท้องลูกคนแรก นักแสดงและพิธีกรสาวคนเก่งขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้วครับสำหรับสาวแอร์ ภัณฑิลาฟูกินที่หลังจากแต่งงานกับสามีหนุ่มอย่างไอซ์ รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์เธอนั้นก็ออกมาอัปเดตอยู่ตลอดว่าอยากจะมีลูกและก็ได้มีการเข้ารับการฝากไข่ไว้ด้วยล่าสุดนั้นต้องขอแสดงความยินดีกับเธอและสามีครับที่ตอนนี้ก็ได้มีทายาทอย่างที่ตั้งใจเอาไว้โดยสาวแอร์นะครับได้ออกมาแจ้งข่าวดีให้ได้ทราบกันด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับรูปหน้าท้องก่อนโชว์ผลอัลตราซาวด์ baby ในท้องพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ดูให้จบนะจ๊ะ แอร์มีอะไรจะบอกแหละ โดยสาวแอร์นั้นเธอก็ได้เผยว่าตั้งแต่รู้ว่าจะมีชีวิตน้อยๆเกิดขึ้นในท้อง เอาจริงๆทั้งตื่นเต้นทั้งกังวล ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง มีทั้งจังหวะที่ทำงานเยอะ เดินเยอะจนเลือดออก ฮอร์โมนสวิงนั่งร้องไห้ไม่หยุด แต่พอได้ยินเสียงหัวใจลูก น้ำตาก็ไหลออกมาทุกที ในที่สุดมันก็ผ่านมาได้ หนูขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกความยินดีทุกความอวยพรนะคะ งานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงกันด้วยจ้า ไปต่อกันที่ข่าวนี้ครับ รักสุขงอมดาราสาวลูกหนึ่ง ควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีวิวาห์รอบสองสุดชื่นมื่น ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอดีตนางงามคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเมญ่านนธวรรณครับ หลังจากที่แฟนหนุ่มชาวต่างชาติอย่างชาบี้เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ล่าสุดวันนี้ครับสาวเมญ่าก็ได้ควงว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อจัดงานแต่งงานอย่างอบอุ่นเรียบง่ายที่ริมทะเล ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยมีลูกชายน้องเบรินนะครับและครอบครัว รวมถึงบรรดาเพื่อนคนสนิททั้งในและนอกวงการ มาร่วมเป็นสักขีพยานกันในรักครั้งนี้อย่างมากมาย ก่อนที่ช่วงค่ำนั้นครับก็จะมี after party ริมทะเล บ่าวสาวม่วนจอยกันแบบสุดๆ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราพาไปชมภาพกันเลยจ้า ต้องขอขอบคุณในการติดตาม